เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วอึ่งเท่อีกแล้วพี่น้องเอ๋ยโอ้ยอึ่งเหรียญน้ำบัดเนี่ยอ่ะเลือกอีกแล้วพี่น้องครับหลังจากที่วังเวทนี่เอามาหกสิบโลบ่พอว่าสันเอามาอีกสี่สิบครับเป็นร้อยโลตัวไข่บ่แม่นั่น
อือไข่
โอ้ตัวไข่ใส่ถังนี่เนาะตัวบ่ไข่ใส่ถังนี่ปิดน้ำนะยายเออไข่เบิดเป็นบ่หัน
ไข่เบิด
โอ้ยมางามแต่บัดนี่
ไข่เบิดครับไข่เบิด
ปาดโถ
โอ้ยไข่หลายคัก
ตัวบ่ไข่แยกออกต่างหากเนาะ
จ้ะ
เอาเอา เลือกเอาตัวไข่ว่าสันเพิ่นว่าท้องน้ำดำแม่นเบิดละไข่เบิดละหั่น พุ่นน่ะเต็มกำเต็มหอบอยู่พุ่น อึ่งกำลังมาหลายพี่น้องครับเอาไว้สักวันเดี๋ยวมันสิบ่มีทรงพี่น้องผู้ลางคนผดสั่งว่าน้ำก้นบ่ทันเดี๋ยวเพิ่นสิให้ ตัวนี้บ่ไข่ครับเนี่ยครับเนี่ย ตัวบ่ไข่นี่โลละสองร้อยนะพี่น้องเด้อ นะครับตัวบ่ไข่นี่โลละสองร้อยนะครับส่วนตัวไข่นี่โลละสี่ร้อย นะครับอึ่งไข่คัดแยกออกครับตัวใดไข่เอามาไว้พี่ตัวใดบ่ไข่เอามาไว้พี่นะครับเนาะเป็นสองล็อต สองรุ่นนะครับรุ่นมีไข่กับรุ่นบ่มีไข่นะพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้ย ยังอีกสองสอบเอามาอีกสี่สิบโลพี่น้องเอ้ย สนุกล่าง แต่ว่าเขาเจ้าคือได้หลายแต่ผู้ไปไต่เนาะอุ้ยนี่นี่แม่นเบิดบ่แม่นนั่น
ตัวน้อย ตัวน้อยก็ไข่
แม่นเบิดแม่น
ไข่บ่นั่นโอ้โธ่
ไข่
อึ่งไข่อึ่งไข่อุ้ยใหญ่ให้ญ่ใหญ่
เอ ยคากหลายคากหลาย เอาเอาคัดแยกคัดแยกเข้า
โปรดสังเกตท้องมันนี่ครับนี่
เออ นั่นเนาะ
มีแต่เม็ดไข่มันเลยนี่
แม่นลัดเลยเนาะ
แม่นเลยพวกพวก
อืมนี่แม่นนี่นี่เห็นไหมยายโอ้ย
นี่แม่นเบิดนี่
ไข่ล้วนๆพี่น้องเอ้ยเอาเอารอบนี่ไข่คักอยู่ดอกเพราะว่ามันโค้มกันแล้ว รอบก่อนว่าท่านได้โค้มกันเลยบ่ไข่คัก
ตัวนี้ยังตัวใหญ่ใหญ่
อืม
ตัวอิ่ม
พี่ยังอยู่ไปอีกสองกระสอบงงากงงากอยู่เพราะท่านได้เท
น้ำมาผิดที่
อันนี้เทออกสองสอบ เอามาย้ายมา ใส่ตัวใดปวดปวดอ่ะ
นี่
โอ้ยอด
แมน
ตัวเดียวก็อิ่ม
ปวดเลย
ตัวน้อยก็ไข่นะคะ
ตัวใหญ่ก็ไข่
เออ
ป้าเด็ดเอ็ดเปียดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสิคิด
โอ้งาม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  นะครับรถนี่งามครับพี่น้องครับอึ่งรถนี่งามอีหลีนะครับตัวไข่ โอ้ยพี่ตัวบ่ไข่เว้ยมันห้องอยู่พี่ อึ่งผูนี่คือบ่ไข่พี่น้องเนี่ย เสียงห้องดังขนาดเลย โลละสองร้อยเด้อตัวนี้เด้อเอาเทอีกแล้วเอา
เอาไม่ยังละบัดนี้
อ้าวเทมาอีกแล้วเด้อครับเด้อโอ
เทมาอีกแล้วเทมาอีกแล้ว
้ตัวนี้ให้ไข่หลายนี่
โอ้ย
นี่นี่พุ่นเต็มดินทรายอยู่
เพราะว่าเพราะว่ามันไข่สู่สวบ มันไข่สู่สวบเลย
ไข่เบิดไข่เบิด
ป๊าดโถ คักคักคักเอาพี่จักสิได้จักโลละพี่น้องคัดไข่ออกให้พี่น้องผู้เพิ่นอยากได้อึ่งไข่เฮาก็คัดเอาแบบตัวไข่ล้วนๆส่งให้เพิ่นนะครับเพื่อเพิ่นสิได้กินต้มอึ่งไข่ นะครับผู้ลางคนเพิ่นอยากกินแบบอึ่งเนื้อบ่แม่นอึ่งไข่ก็สิตัวนี้ครับอึ่งเนื้อครับเนี่ย โลละสองร้อยนี่อึ่งเนื้อ นะครับ
ตัวแดงนั่นส่วนมาก
บ่แม่น บ่แม่นอึ่งไข่ นะครับสิเป็นอึ่งตัวผู้หรือว่าอึ่งตัวแม่ที่มันบ่ทันได้ไข่พี่น้องนี่ในท้องมันนี่ นะครับยังแดงๆอยู่นี่นะครับซึ่งมันบ่ทันได้ผสมกัน นะครับแต่ว่ากับตัวแม่ เพียงแต่ว่ามันไข่บ่ทันใหญ่นะครับ โอ้ยเป็นเหลี่ยมๆอยู่ทั้ง
ปุ่นแดงนั่น
อ๋อเจ้า เออเอาเอาลง
ตัวเล็กๆก็ไข่
เนี่ยเห็นบ่น้อยๆก็ยังไข่เลยพอสิเอาตู้ใส่เนาะแซ่เนาะบัดนี้ตู้ข่อยขึ้นเต็มละบัดนี่ ตู้แซ่ไว้ปะ
แล้วแต่ปลามันเน่า
โอ้ย
ว่าบาปเพิ่น
ว่าบาปลงทุนบ่แม่นหน่อยเนาะสิปลามันเน่าจังไดเนาะอึ่งเนาะ
อืม
ซื้อมาบ่แม่นหน่อยเว้ย
ปลาให้มันเน่าแล้ววะ มันอันนั้นหลายกับ มันเย็นบ่ทันดี
ใส่น้ำแข็งเอาแช่น้ำแข็งเอา น้ำแข็งบดมาแช่ไว้ย่ามทรงเฮาก็สิอัดน้ำแข็งไว้คือเก่า อืม เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ในตู้พุ่นก่อน นี่ตู้แช่ไว้ในตู้พี่น้อง นะครับนี่ แช่ไว้วังเวียนนะครับนี่ อึ่งไข่นี่สิ เอาไว้มุมนี้ส่วนอึ่งบ่ไข่สิเอาสีเมจิกขีดไว้อยู่ครับพี่น้องย่านมันหลงกันนะครับตัวผู้หรือว่าอึ่งบ่ไข่นี่ก็ขีดสีเมจิกไว้สีน้ำเงินนี่ครับส่วนอึ่งไข่เฮากะพี่แยกไว้ต่างหากนะครับอึ่งไหวก็ยังอยู่จักโลนะครับพี่น้องนี่อึ่งไหว ปิดไว้แต่มือนั่นนะครับอึ่งไหวยังอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณสองสี่ห้า โอ้สองสองสี่หกหกเจ็ดโลครับพี่น้องอึ่งไหวยังอยู่เจ็ดโลแต่ว่าเพิ่นสั่งแล้วสี่โลนะครับเดี๋ยวสิส่งให้เพิ่นมื้ออื่นนี่แหละ นะครับ ก็สิยังอึ่งไข่ นะครับกับอึ่งอันบ่ไข่นี่แหละนะครับพี่น้อง นี่ นะครับเหลืออยู่นี่ก็สิประมาณ ตัวนี้มื้อเช้านี่คัดได้สามสิบกิโลครับพี่น้องสำหรับอึ่งไข่นะครับเพิ่นก็สั่งมาหลายเลยล่ะใกล้สิเบิดแล้วนะครับ ก็สิเหลือแต่ซุ่มไม้พี่ครับบาดนี้ตัวมาใหม่อีกสี่สิบโลนะครับแต่ว่าคัดตัวอึ่งไข่จักสิได้เท่าใด นะครับ มันถึงไข่ถึงบ่ไข่ยังอีกสอบหนึงเนาะแม่ทั้งหลังนี่
แล้วแล้วรถตัวนี้ก่อน
โอ้ยังอีก
ยังเลือกเพิ่นแล้ว
อืม โงกงากโงกงากโงกงาก
อาไปหน้ามันก็ไปอาบน้ำ
โอ้ย ส่งทั้งสองเลยนะพี่น้องเด้อทั้งอึ่งไข่ทั้งอึ่งบ่ไข่นะครับสำหรับอึ่งเนื้อตัวนี้นะครับเอาไว้ต้มกินเนื้อมัน กินหนังท้องกินซีนมันว่าซะ ส่วนตัวนี้ต้มกินไข่ นะครับนี่ อืมโงกงากโงกงากอยู่บัดนี่คักบ่ อืม เอาเทอีกสอบหนึ่งเนาะยังอีกสอบหนึ่งบาทให้เฮา
นี่ตัวหน่อยกับไข่
น้อยๆกับไข่บ่ครับโอ้ยเต็มท้องก็พอเลย เอา ยังอีกสอบหนึ่งเอามาเทอีกสอบหนึ่งบาทนี่ นี่สอบนี่ ได้มาสี่สอบนะครับ สี่สิบโลสอบละสิบโล เอา
มันเอกนะเอกนะ
เอาน้ำมาใส่บาทนี่เปิดน้ำมายาย
อ้าวมาอีกแล้ว
โอ้ ยเทอีกแล้ว อ้วก
แห้งมีแต่ตัวไข่
โอ
ตัวใหญ่ๆเลยบาทนี่
้ยสอบนี่แห้งคัก สอบนี่แห้งมีแต่ตัวเผาๆเลยบาทนี่ สมซื้ออึ่งเผาอีหลีนี่
น่ะ
โอ้ยเผาเผาเผาอยู่
โอ้ เดี๋ยว
พูดน่ะ ล้างน้ำบอกให้มันเกลี่ยงมันมืน พยายามเอาไปแช่ซองฟิตมันจังสิได้ โอเคดี โทรหาน้ำแข็งอยู่ว่างั้นเขาว่าเขาเลิกงานแล้วว่าซั่นว่าจะเอาน้ำแข็งมาแช่ใส่ถังไว้เลยนะ น้ำแข็งบดเอามาทับไว้เลยนะข่อยว่าเนาะเฮ็ดเป็นถุงแล้วเอาน้ำแข็งบดทับเลย
ครับเป็นหยัง
เรือแล่นไปซื้อเอาอยู่โรงงานมันบ่หือ
แล่นไปเอาโลด
แล่นไปเอารถแดงไปเอาฝุ่นแล้ว
อยู่ไสล่ะ เขมราฐพุ่นบ่ มาว่าหันนี่แต่เขมราฐก็ดีโอ้ย
มันมีก้อนก็เอาก้อนน้ำเด้อ เอาก้อนนี่ไงมาทับ
เอากวาดมาทับบ่
ก้อนน้ำบดน้ำ
เอาไปซื้อโรงงานไสนอโรงงานไสใกล้ๆนี่เนาะช
ก้อนใหญ่
โทรหาบักไผ่ดูสนุมานก็
นุมานบ่
เอาก้อนจะกักหนึ่งเอา
สิมีอยู่
ชนุมานสิใกล้กว่า
สีแข็งจะ
โทรถามแล้วไผเลิกงานแล้ว
บ่น้ำแข็งหม่องใดมีว่าซั่นถามมัน
กันบ่ว่ารถน้ำแข็งมาคำยามค่ำมันบ่แล่นที่เนาะเขาเลิกงานแล้ว
บ่มาแล้วเขาส่งแล้วก็แล้ว
อืม คันโทรเอาเขาสิมาส่งให้บ่จักสี่ห้าสอบจังซี่
บ่ เขาหนีไปแล้ว คนตรงนี้แหละ
เลิกงานแล้วเนาะ
อืม
เลิกงาน
อืมเอาเดี๋ยวแล่นไปเบิ่งโรงงานกันเขาบ่ปิดเด้อ
โอ้ยตัวนี้แม่ โอ
แม่หยังนี่โอ้ยว่าเป็นกบ
้ยโอ้ย
โอ้ยว่าเป็นกบ
มันกระโดดกระเดี่ยแท้เออจังไหน
โอ้เต็มอุ้งมือเลยอ่ะ
เออจังไหน
ว่าเป็นกบแม่เอา โอ้ยเต็มอุ้งมือเลยตัวนี้เอา
โผล่โผล่โผล่
โอ้ยกูน่ะไข่เต็มท้องเอเล่เลยเต้ตัวเดียวนี่ครับ ว่าแม่นสองขีดแล้วติ
อืมโผล่เนาะโอ้ย
เนี่ย โอ้ยสองตัวนี่ก็ว่าแม่นสองสี่ขีดแล้วนี่
ตัวนี้ใหญ่ อึ้งบาทได้ไม่ใหญ่แต่ว่า
อืม แน่มาอีกแล้ว กูน่ะโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเสียน้ำแข็งมานอกไว้คือว่านั่นแหละเพราะว่าตู้ข่อยเต็มแล้ว บ่แม่นเต็มดอกมันก็ยังอยู่แต่ว่าย่านมันเย็นบ่ทั่วถึง นะครับเลยสิเอาน้ำแข็งมาโปะเอา อืมถึงอึ่งไข่อึ่งบ่ไข่ซ้ำกันเนาะ <laughs> คัดออกแล้วสี่สิบโลนี่สิแม่นวางวางละยี่สิบเบิ่งส่งคัดออกแล้วนี่ อึ่งบ่ไข่นี่ยี่สิบโล อึ่งไข่นี่สิประมาณยี่สิบโลคือกันล่ะสี่สิบโลนี่ คิดว่า
มันตัวใหญ่แต่ว่า
ตัวใหญ่นี่ก็โอ้ยมันคือใหญ่แต่มันคือบ่ไข่นั่น
บ่ไข่แต่ว่ามันใหญ่
มันกำลังสิไข่ได้ใหญ่นี่เนาะ อุ้ย
ใหญ่อีหลีบ่เออมัน
โอ้ตัวบักใหญ่นึงแหม
มันใหญ่ใช่บ่
อึ่งเนื้อ
พูดอ่ะไม่ใช่ตัวใหญ่ๆ
อึ่งเนื้อไม่เอา อุ้ย
ผู้กินเนื้อก็พอกินนี่เนาะ
โอ้ยมันก็พอกินแล้วโลละสองร้อยนี่แหม พอกินตายว่าละอึ่งตัวบักใหญ่นึงแหมว้าพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ตัวใหญ่พุ่นน่ะ
ตาสะอ่อนมีแต่เนื้อล้วนๆเนาะ บ่มีไข่พี่น้องมีแต่เนื้อเลยนี่ครับนี่เฮ้ยนี่อึ่งไข่มาแต่ไสนี่เน้นว่าหลุดเข้ามาแล้วนี่ เลือกบ่อันนี้ปานใดตัวผู้เลือกนี่เนาะ บ่ขาดปานใดตัวผู้เลือกนี่ <laughs> ทราบเอาโลดตัวผู้เลือกนี่เนาะ
เอเลย
เนี่ยไข่นี่แนวนี่ เนี่ยก็ว่าเป็นไข่อยู่นี่ไข่แดงนี่เนาะ
แมนแมนแมน
เนี่ยไข่แดงนี่นี่
ไข่ไข่อ่อน
ไข่อ่อนนี่
นี่นี่ตัวน้อยก็ได้เห็นบ่ มันละบ่เนี่ย
เออเอาลงพี่ซะสัน
เลือกตัวนี้อีก มาเลือกอีกอยู่ป่ะม่อนคักอยู่
ตัวนี้แม่นหยังตัวนี้คือใสติ่งเหลงงามแต่ตัวนี้
ไข่อยู่
โอ้ยังไม่ทันได้เลือก
เออเลือกมันคัก
เอามาสัน
ไข่หมดเลย
สิไปหาเบิ่งน้ำแข็งก็น่าไปซื้อห้ำมาให้ยายหน่อยเฮ็ดปลาแดกอึ่งน้ำ
ได้ห้ำ แข็งใส่ใส่แล้วใส่กระป๋องปิดฝาดีๆ
ครับครับ โอ้ยอึ่งเนื้อนี่ก็คักคือกันพี่น้องนะครับ พูดอ่ะ มึงตีล่ะ เดี๋ยวว่างเสมือดูนี่พูด ขนาดอึ่งเนื้อได้พี่น้องนี่ เบิ่งคือจังไข่แต่บ่ไข่ครับมีแต่หนังท้อง นี่ มันเป็นไข่แดง มันเป็นไข่แดงมันพี่น้องนี่
มันมีโมออกแรกเป็น
นี่นะครับ เอาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อใครอยากได้ แอดไลน์มาโหลดพี่น้องนะครับแอดไลน์มาโหลดมันหลายคนคันโทรมาจะลอยจื้อบ่ได้แอดไลน์มาคุยกันเลยแอดไลน์มาทางไลน์เลยนะครับสิได้ทักสิได้ทักทางไลน์ นะครับส่งให้ได้เนาะพี่น้องเนาะแอดไลน์มาได้อพี่น้องเด้อนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับอึ่งไข่โลละสี่ร้อยอึ่งบ่ไข่โลละสองร้อยนะครับเนาะนะครับ เอาแอดไลน์มาพี่น้องแอดไลน์มาเมื่อแรง สิได้แพ็คให้นะครับ